เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Honda Civic ครับ Dimension ปี สองพันสาม ครับ รถสวยสภาพดี ขับดีแน่นอนครับ Honda ขับดีวิ่งฉิวครับ เครื่อง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซีซี VTEC ครับ เกียร์ออโต้ ระบบไฟฟ้าทั้งคันครับ แอร์เย็นฉ่ำ เครื่องดี บอดี้ดี ไม่มีชนหนัก สีอาจจะมีริ้วรอยบ้างครับ ตามอายุการใช้งาน แต่บอดี้สวยเลย เดิมโรงงาน น็อตเดิมๆครับ น็อตไม่เคยถอด ไม่เคยชน ไม่เคยถอดชิ้นส่วนออกมาซ่อมครับ เบาะหนังสภาพดี ไม่ขาด สีสันเดิมบางเงางามทั้งคันตามนี้ครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีหมายเลือกประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย คันนี้ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง ราคาสุดคุ้ม เกียร์ออโต้พร้อมเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสได้ด้วย ห้องโดยสารสะอาดสะอ้าน หน้าเดิมหลังเดิม รอยพับ รอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ครบครบ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ครับ น็อตไม่ขยับครับ ฝากระโปรงไม่เคยถอดออกมาซ่อม ไม่เคยโดนชน สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ